เอานะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ใครบ้างเนี่ยสตาร์หัวเห็ด
FD หัวเห็ด
แล้วก็แฟนหัวเห็ดนะฮะ มาเล่น 4-4 กันนะทุกคนวันนี้นะเป็น
ไม่ไหวเลย
4-4 แบบใหม่นะ นี่ก็เพิ่ง re-rank มาเลยนะเฮ้ยแล้วทำไมเป็นด่านทะเลทรายอ่ะ
เอาแล้วมันมี
มีสองแบบพี่มีสองแบบตอนแรกมีแบบ
มัน
อ๋อ
เดียวตอนนี้มีสอง
ดาวขึ้นมาเนี่ย
ขึ้น
แบบเป็นดาวใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าพับจอเอ้ยเชี่ยคนอ้า
แล้วเหลี่ยมไหนเป็นเหลี่ยมไหนวะเนี่ยโอ้ย
เอาวะเอาวะอันนี้ทะเลทรายใช่ปะ มันต้องโอ้โหตาแรกเลยเนี่ยเจอกับทะเลทรายเนี่ยเฮ้ยโดน1
ใช่พี่
เม็ดโดน1 เม็ดแล้ว
เข้าหัว
ผมยิง
เฮ้ย
พี่เข้าหัว
หัวโดน
โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ
หลายรอบแล้ว
สตาร์ว่าไงจังหวะนี้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสตาร์พี่ทำให้เองน้องรัก
นี่ตัวหน้าบันไดพี่จับไว้หน่อย
เฮ้ยบันไดบันไดบันได
โดนหัวโดนหัวโดนหัว
ไม่ได้
เฮ้ยดาวเฉยเม็ดเดียวเม็ดเดียวดาวเลยอ่ะเฮ้ยข้างหลัง
เจ็บเจ็บแล้วโดนหัวแล้ว
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เฮ้ยผมไม่โดนหัวสักที
ดาวพี่ดาวดาวหลังดาวหลังดาวหลังดาว
พี่ชุบสตาร์แล้วพี่ชุบสตาร์แล้ว
ปล่อยตายปล่อยตายคนนั้นนะปล่อยตาย
<laughs> เฮ้ยไม่รู้เหลี่ยมเลยว่ะโหโคตรมั่วเลยเนาะ
เฮ้ยเราต้อง
ไม่มันนะพี่มันต้องอันนี้มันกว่า
เล่นให้ได้เดี๋ยวเรามาลอง SKS ปรับใหม่มาแล้วทุกคนนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกัน
ผมว่าเกาะสวรรค์มันกว่าว่ะ พี่สตาร์บันดันให้หน่อยพี่นั่นละ
ฮะ ทำอะไรนะ
ดัน
อ๋อดันได้ด้วย
ดันออกอะนะ
ได้ดีเซิร์ตได้ดีเซิร์ตใช่ครับ
ดันด้วยรีเสิร์ชอะนะ
ก็มีเทคนิคการดันด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันนะ
เฮ้ยคนท่วมเลย ดาวหนึ่งพี่
โอ้ยดาวไปหนึ่งแล้วนะ
เจ็บตัวบนเจ็บผมมาเจ็บ ดาวพี่
โอ้ สบายสบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
ทีมแบก
เอาเรื่องจัดๆเลยนะ มีโอกาส 4-0 เลยนะเนี่ย
ชิว ผมจะขึ้นแพทแล้วเอ้ยผมจะขึ้นได้แล้ว
โอ้โหสตาร์เล่นสไนตัวใหม่เหรอ
<laughs> อยู่แล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องวะ
อยู่แล้วทีมมัน ผมโอ้ผมมั่วกับด่านที่หมายเลย
ผมเสียงเขา ไม่รู้ว่าหลอน
เฮ้ยโอ้โห มันยิงทักทายเราก่อนเลยเว้ยโอ้ย
น่าจะใช่ใช่ไหม ไม่
หัวแตก หัวแตกแล้วหนึ่งหัวแตกแล้วหนึ่งหัวแตกแล้วหนึ่งพี่เจ็บพี่พันยาพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บพี่พันยา
ไม่งอยู่ฐานไม่โผล่
มันดาวไปหนึ่งมันดาวไปหนึ่งนะ
แล้ว ดึงกันแล้วมั้งนะ ดึงแล้วพี่ก๊อต
เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเดี๋ยววงบีบมาเดี๋ยววงบีบมาเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ เฮ้ยพี่เห็นตัวหลังไอ้วอลว่ะ
แฟนผมรอเข้าไปตายแล้ว
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งหลังไอ้วอลดาว
เขาเจ็บไหมเขาเจ็บเข้าเลย
ดาวดาวอีกแล้วดาวอีกแล้ว
อุ้ยผมตกว่ะผมงงว่ะ โดนหมอกแดกตาย
เฮ้ยสวยสวยสวย
ลืมไป AW เอ้ยปืนนี้ยิงทะลุไอ้วอลฮู้เมื่อกี้มันตั้งไอ้วอล
เออ สไนใหม่ทะลุไอวอลนะเดี๋ยวมาลองสไนใหม่ด้วยเลยตอนนี้
ผมอยากเล่นใน KS ว่ะ
AK ก็โกงนะรู้สึกว่านะ AK ยิงเร็วมากสไนใหม่ก็ยิงทะลุไอวอลเลยอะ
ตอนแรกผมอ่านว่าเป็น VSS ต้องใช้ที่เสิร์ช ดัน 40ล้อมหลอมปะ ดาวหนึ่งพี่
ได้อยู่ เหลือสองตัวแล้ว เฮ้ยมันติดอะไรวะไหนลองทะลุไอวอลดิ เอากำลังจะลองยิงทะลุไอวอลจบแล้ว ก็สบายสบายนะ 4-0นะ
ไอ้ว่า 40ล้อมหลอมปะ
<laughs>
ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะไม่ยากเท่าไหร่นะ
แบกอีกแล้ว
เยสสกอร์สวยจัด
เรียบร้อยนะ1ดาวผ่านไปนะ ก็ทุกคนก็ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม
ไม่แน่ใจ
นะนี่ก็เป็นคลิป 44 นะลองเทสดูนะว่า จะมีการมีความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับทุกคน